สวัสดีครับ ก็ อัปเดตงานครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะ เคลือบครับ อยู่ในขั้นตอนเคลือบ ก็จะมีงานไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ 2ตัว เป็นราคา 2,800 นะครับ จะเอา 2,800 ก็ได้นะครับ หรือจะเอา ถ้าเป็นรางธรรมดานะครับรางสีบอลนะครับ ตัวธรรมดาก็จะอยู่ประมาณ 2,600 นะครับผม 2,600 นะ ลดลง 200 นะครับ แต่สเปคเท่ากันนะครับ ต่างกันแค่สีนะครับ อย่างสีดำกับสีบอลนะครับ ต่างกันแค่สีก็จะอยู่ที่ 2,600 นะครับ 2,600 ถ้าเป็นรางธรรมดานะครับ ไล่เบาเหมือนกันครับ ก็จะมีงานไม้ครับผม2ตัว เป็น รางไม้ประดู่นะครับ ท้ายไม้สัก ตัวหนึ่งเขาสั่ง มีลูกค้าสั่ง ท้ายกับรางนะครับ อีกตัวหนึ่งยังว่าง ยังไม่ได้ลงขายครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงขายอีกทีนึง แล้วก็จะเป็นท้ายไม้สักครับ ท้ายไม้สักกำคอ แล้วก็ ยกยิงครับ ยกยิง นี่ก็ เดี๋ยวเหลือเคลือบครับ อันนี้ก็จะเคลือบอีกสักรอบ นะครับ เคลือบอีกสักรอบ เดี๋ยวก็จะมีงาน มือสอดนะครับรางไม้นะครับท้ายไม้สัก ท้ายไม้สักรางประดู่นะครับ มือสอด2กระบอก นะครับ กำลังเคลือบครับตอนนี้ ยังไม่ได้ลง ส่วนตัวนี้ก็ 2,800 นะครับมี2ตัวนะครับ จะให้ดูไม้ครับนี่ เป็นไม้ประดู่นะครับ เป็นไม้ประดู่ ราคา 2,800 หรือจะเอา 2,600 ก็ได้นะครับรางบอล นี่ก็น่าจะเหลืออีกเคลือบอีกสักรอบนะครับ เคลือบยูริเทนครับผมมันจะแห้งช้าครับ เป็นวันๆเลยครับผมเคลือบนะ งานเคลือบ ถ้า ฝนตกนี่ยิ่งแล้วเลยครับ อย่างอันนี้ก็ต้องเคลือบนะครับเคลือบ เพิ่มนะครับขัดแล้วก็เคลือบใหม่ เป็นงานไม้ครับอันนี้ก็ ท้ายเปล่าครับงานท้ายเปล่า นี่ครับ ก็งานไม้สักนะครับ ท้ายไม้ประดู่ครับผม ลายค่อนข้างจัดครับไม้สักชุดนี้ฮะ ค่อนข้างที่จะลายชัดเจนครับ เดี๋ยวจะ เสร็จก็จะมาลงให้ดูครับ จะลงขาย อันนี้ก็ยังไม่ได้ขายนะครับ ยังไม่ได้มีคนซื้อนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ลงขาย แต่ถ้าจะจองก่อนก็ได้นะครับผม ไม่ว่านะครับ เคลือบ นี่ก็สวยครับ เป็น ด่างกระพี้นะครับ อยู่ใต้ท้อง สองทางเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม สนใจก็สอบถามได้นะครับ หรือโทร 062 นะครับ 987 2011 นะครับ 062 987 2011 ครับผม นะครับ สอบถามได้ โอเคครับ สวัสดีครับ